ມາຊື້ເຄື່ອงວາເລັນທາຍໃຫ້ພໍ່ເດັกน้อยเนาะ ซื้อของขวัญวันวาเลนไทน์ให้พ่อเด็กน้อย ตอนนี้เฮาก็แล้วละจังซี้.
สบายดีหมดทุกคน สบายดีหมู่เพื่อนทางบ้านเนาะ ตอนนี้ มื้อนี้ก็แม่นวันที 14 เดือนกุมภาเนาะ ตอนเที่ยงเนาะ แม่โลล่าก็หาก็เริ่มเลิกเวียกว่าซั่นซะ <laughs> ยังบ่ได้เข้าบ้านเทื่อเนาะ แล้วมาหาซื้อของขวัญวันแห่งความฮัก ให้กับสามีเนาะ ให้กับพ่อเด็กน้อยซี้ หลายมื้อก่อนก็บ่มีเวลาซื้อซี้นะ บ่มีเวลาได้มาซื้อ เฮ็ดเวียกทุกมื้อทุกมื้อ กลับบ้านมันก็ค่ำ มันก็เดิกแล้วจั่งซี้เนาะ ตอนเช้าจั่งซี้เฮาก็ไปส่งลูกซี้นะ ก็มาเบิ่งกันเนาะว่าสิได้อิหยังแหน่จั่งซี้เนาะ เวลาไปซื้อเครื่องอยู่ฮ้านก็เนาะ ความมักความชอบของผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ มันก็บ่คือกันซี้เนาะ มันก็อยากต่างกันหลายเติบอยู่ได้ เว้าไปก็ได้เนาะ ผู้หญิงเฮาละมักซื้ออิหยังที่แบบว่าเป็นแนวคิคุคิคุ เป็นแนวหวานๆ โรแมนติกแหน่จั่งซี้หั้นนะเนาะ แต่สำหรับผู้ชายเนาะ แม่นโดยเฉพาะแม่นพ่อโลล่าซี้นะ พ่อโลล่าจั่งซี้ แม่นบ่คือเพิ่นแหละ <laughs> โดยเฉพาะแม่นเรื่องของหวือๆ หวาๆ จั่งซี้ ลาวบ่ค่อยมักปานใด แฮ่งบ่ใกล้เลยเนาะ อันละยังว่าเวลามีเทศกาลบ่จั่งซี้ โดยเฉพาะแม่นช่วงวาเลนไทน์แบบซี้นะ โอ้ย อยากเจ็บสมองเลย <laughs> ทางนี้นะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดฮ้านขายแล้วเนาะ อันนั้นกำลังเบิ่งว่าสิเอาหยังให้แด่หั้นนะ อยู่ในฮ้านโตนี้นะเนาะ จะมีแพ็กเกจหลายอันเนาะ คือแบบว่าโตนี้มันจะแม่นไปกินอาหารเนาะ ไปกินพวกซูชิ ไปกินอาหารที่แบบว่าเป็นอาหารเอเชียบ่ หรือว่าอาหารต่างประเทศซี้เนาะ มันก็มีทุกๆ ราคาเนาะ อยู่ฮ้านเนาะ มันจะมีทุกๆ ราคา คือแบบว่าเฮามีเงินส่ำใด เฮาอยากมีบัดเจ็ตส่ำใดจั่งซี้นะ เฮาก็ซื้อได้แบบซี้ คืออยู่ในฮ้านนี่เนาะ มันจะมีสามสี่ล็อกเนาะ ล็อกหนึ่งจะเป็นแบบว่า เป็นการท่องเที่ยวบ่เนาะ คืออยู่นี่นี่ล่ะ เป็นการท่องเที่ยว บ่มีแต่อยู่เบลเยียมเนาะ จะมีอยู่บ่อนอื่นแหน่เนาะ อยู่ทั่วยุโรปเนาะ คือ 2 มื้อ คืนหนึ่ง 2 มื้อจั่งซี้ หรือว่า 2 คืน 3 มื้อบ่จั่งซี้เนาะ เขาเจ้าก็จะมีให้เลือกแพ็กเกจไป ท่ຽວอยู่เมืองใดบ่อนใด เขาเจ้าก็จะมีบอกเนาะ ว่าคืออยู่เมืองนี้จั่งซี้ มันสิมีโฮงแฮมตัวใดแด่ โฮงแฮมตัวใดแด่ให้เฮาพักเนาะ หรือว่าจะมีกิจกรรมอิหยังแหน่อยู่ในโฮงแฮมซี้นะ หรือว่าคันเฮาบ่อยากไปบ่อนอื่นซี้ มันก็มีของทัวร์อยู่เบลเยียมซี้นะเนาะ ทัวร์อยู่ภายในประเทศซี้ หรือว่าเฮาก็จะมีแบบว่าแพ็กเกจที่แบบว่าเลือกได้เนาะ คือสมมุติว่าคือโตนี้เนาะ แม่โลล่าเห็น บางเทื่อเฮาอยากไปเบิ่งหนังกับผัวเฮาจั่งซี้ ไปซีเนมาบ่ ไปจั่งซี้เนาะ ไปเบิ่งซีเนมา มันก็สิมีบอกว่า คือโตนี้เนาะ ซีเนมาซี้ มันสิมีทั่วประเทศของเบลเยียมเนาะ คือแบบว่าโฮงหนังโตนี้จั่งซี้นะ ซีเนมาโตนี้นี่ มันมีจักบ่อนจั่งซี้ มันมีอยู่เมืองใดแด่จั่งซี้ เขาเจ้าก็จะให้เฮาเบิ่งเนาะ เขาเจ้าก็จะบอกเฮาว่ามันมีอยู่เมืองใด เมืองใดแบบซี้ แล้วคือสมมุติเฮาซื้อเนาะ คือเฮาซื้อโตซีเนมาจั่งซี้นะ คือสมมุติเฮาซื้อไปเบิ่งหนังนำกันจั่งซี้เนาะ เขาเจ้าก็สิมีให้ว่าเทื่อหนึ่งสำหรับสองท่าน มีคูปองกินข้าว หรือว่ากินแต่ขนมจั่งซี้กับน้ำจั่งซี้เนาะ กับเครื่องดื่มจั่งซี้นะเนาะ มันก็สิมีแต่ละราคาต่างกันเนาะ เนาะ แล้วกะอยู่แถวนี้เนาะ มันก็สิมีแบบว่าไปโฮมยาบ่จั่งซี้ ไปซาวน่าบ่เนาะ คือโตนี้นี่แม่น โตนี้จะแม่นไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แบบซี้เนาะ สำหรับหนึ่งมื้อสองคน เข้าพักเดียวจั่งซี้ คือแบบว่ามันดิสนีย์แลนด์มันสิมีสตูดิโอพาร์คกับดิสนีย์พาร์คจั่งซี้นะ มันมีสองบ่อนเนาะ มันก็จะมีแต่ละราคาต่างกันจั่งซี้ คือดิสนีย์พาร์คเทื่อเดียวจั่งซี้นะ เทื่อเดียวมื้อเดียวจั่งซี้เนาะ สำหรับสองคนแบบซี้ เข้าได้ทั้งสองบ่อนแบบซี้ก็ราคาเกือบ 200 ยูโรเนาะ แต่ว่าคันสมมุติว่าเข้าได้พักเดียวจั่งซี้ก็ 100 กว่า 150 จั่งซี้นะเนาะ แล้วก็จะมีเป็นพวกร้านอาหารจั่งซี้เนาะ ร้านอาหารบ่จั่งซี้ เฮาไปซิมอาหารอยู่แต่ละบ่อนของเมืองจั่งซี้ หรือว่าไปซิมບໍລິສັດຊັອກໂກແລັດຈັ່ງຊີ້ເນາະ ມັນກໍຈະມີ ເຂົາເຈົ້າກໍຈະມີໃຫ້ເລືອກຈັ່ງຊີ້ ມີຫຼາຍບໍລິສັດເຂົາເຈົ້າເຮັດเนาะ สำหรับคูปองที่เฮาจะใช้แบบซี้หั้นนะ อันนี้ก็แม่นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้พ่อโลล่าเนาะ ດຽວບຶດໜຶ່ງຍັງຊິເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປໃຫ້ເບິ່ງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ແລ້ວກໍຂอบໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ເບິ່งຄລິບຂອງສອງสาวຈົນຈົບ. ສຸກສັนวันวาเลนไทน์ໃຫ້ກັບໝົດທຸกคนเด้อ สบายดี.